วันนี้เอาเส้นมาม่าครับผม เอาเส้นมาม่า สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบกับสี่แยก ชาแนลอีกนะครับผม วันนี้ไหลก๋วยเตี๋ยวเลยพี่น้องเลยไหลก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับเนื้อพิเศษแต่ว่าเส้นมาม่า มาพี่น้องอ่ะพี่น้องก่อนจะไปส่งคลิปก็อย่าลืม กดติดตามไปสี่แยกนั่นนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศและต่างประเทศครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมมามาปรุงกันพี่น้องวันนี้ ลองชิมเบิ่งน้ำเพิ่นก่อน ลองชิมเบิ่งน้ำก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ คืออยากครับมื้อนี้ คืออยากมามาพี่น้องมา ใส่น้ำตาลก่อนจักหน่อยหนึ่ง <laughs> กินอยู่ห้องครัวเลยพี่น้องเด้ออยู่นอกแลดฮ้อนหลาย บ่สู้ครับพี่น้องเอ้ย ซอสลำครับผม ใส่แล้ว พริกผง ใส่จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ายังพริกขั่วอยู่พี่น้อง พริกขั่วน้ำมัน ขาดบ่ได้ แซ่บๆตัวนั้นฮะ ส่วนใหญ่ผมผมกินผมจะมักใส่ซอสตัวนี้หลายเด้อครับเลย ผมมักใส่ซอส ซอสพริกนี่ ผมมัก สีเปรี้ยวๆในจักหน่อย อันนี้พริก พริกขั่วน้ำมันพริกเจียวน้ำมัน เฮ็ดเองครับพี่น้องตัวนี้ แต่ว่าพริกตัวนี้มันบ่ค่อยเผ็ดปานใดครับอันนี้ แล้วก็อันที่ขาดบ่ได้ กระเทียม กระเทียมเจียวครับผม กระเทียมเจียวหอมๆ กระเทียมเจียวหอมๆพี่น้อง <laughs> โอ้ยเอาไว้เลยกินอยู่ห้องครัวพี่น้องเลย มามาพี่น้องมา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 นี่ มาพี่น้องมามานี่ ไหนเวลาอะไรกับปีอยู่ใช่เนาะ กับปีครับ ปี ของคู่กันครับพี่น้อง ปีกันไร ลูกโหลดครับผม มาเลยมาเลยพี่น้องเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันครับผม ครับ เต็มจานเลยครับผม ลองชิมมันก่อน อืม พอดีเลยครับบ่ต้องใส่น้ำปลา พี่น้องเอ้ย สมกับ การรอคอยครับอยาก ถั่วงอกเพิ่น ผักก็มีผักโหระพาครับผม มีแต่ผักโหระพากับถั่วงอกลูกโดดครับ กะปิอยู่เพียงครับผมพี่น้อง ครับ ต้องเอากะปิก่อนครับ อืม ดีมาเลย ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ ว่าคนนึงคือบ่กินได้เลยแน่ผู้ชม กินแบบนี้แหละครับพี่น้องเอาแบบบ้านๆบ่ต้องหยังมากมายครับผม วันนี้เอาเส้นมาม่าครับผม เอาเส้นมาม่า แซ่บหอมกระเทียม เจียวครับผม อืม มหาเด็กครับ เจ้านี่แซ่บเลยพี่น้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยววันนาแก่ครับตัวนี้ แซ่บครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพิ่น ร้อนอากาศอบอ้าวเมื่อคืนนี้พายุเข้าพี่น้องเอ้ย หลังคาพออยากไปพุ่น แต่ว่าตื่นเช้ามานี่โอ้ยร้อน อืม น้ำเนี่ยเข้มข้นอีหลี แห้งร้อนแห้งกินของเผ็ดๆมันร้อน น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนี่แบบบ่ใส่น้ำปลาพี่น้อง นัว พอดีเลย เบิดพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง คลิปนี้เอาไปส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักแต่ชอบก็กดติดตามให้สี่แยกไว้เพื่อพี่น้องเด้อ เพื่อไว้นั่งแกนในการทับคลิปครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ